รัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะคะก็ปฏิเสธตอบคำถามค่ะหลังจากที่บริษัทแม่อัครารีซอร์สเซสนะคะขอให้รัฐบาลค่ะทบทวนคำสั่งปิดเหมืองทองคำนะคะแล้วก็ขอโอกาสให้บริษัทดำเนินกิจการต่อจนกว่าจะสิ้นสุดอายุ ประทานนะคะอายุประทานบัตรในปี 2571 ค่ะ คณะผู้บริหารบมจ.อัครารีซอร์สเซสและก็บริษัทคิงเกตของประเทศออสเตรเลียนะคะบริษัทแม่ค่ะเดินทางเข้าพบทางการไทยเพื่อขอรับฟังคำชี้แจงจากภาครัฐนะคะกรณีที่มีคำสั่งปิดเหมืองแร่ทองคำทั่วประเทศภายในสิ้นปีนี้ล่าสุดได้เข้าพบกับนางอัชกาศรีบุญเรืองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม โดยนายเกรกฟาวลิสนะคะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.อัครารีซอร์สเซสค่ะแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Kingsgate นะคะก็บอกว่าได้สอบถามเกี่ยวกับความชัดเจนแล้วก็ขอความเป็นธรรมกรณีที่รัฐบาลไทยมีคำสั่งให้ปิดเหมืองแร่ทองคำชาตรีภายใน 31 ธันวาคม 2559 เพราะบริษัทในฐานะผู้ดำเนินกิจการเหมืองแร่ทองคำชาตรีดำเนินงานด้วยมาตรฐานการผลิตและก็บริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมระบบสากลและยังเป็นเหมืองแร่ทองคำแห่งเดียวนะคะที่ยังเปิดดำเนินการอยู่ในประเทศไทยรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากคำสั่งนี้จึงขอให้ภาครัฐค่ะทบทวนคำสั่งและก็ขอโอกาสให้บริษัทดำเนินกิจการต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดอายุประทานบัตรในปี 2571ค่ะ
โอ้ยพอแล้วจะรวยไปถึงไหนนี่ก็ตักตวงกันไปเยอะแล้วนะแบ่งคนอื่นบ้าง ผู้บริหารอัคราครับบอกว่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ 6 เดือน ก่อนจะต้องปิดเหมืองทองตามนโยบายของรัฐบาลในสิ้นปีนี้นะครับบริษัทก็จะพยายามเจรจากับภาครัฐ เพื่อย้ำจุดยืนต่อไปนะครับโดยยังไม่คิดที่จะฟ้องกลับรัฐบาลในช่วงนี้ เพราะเชื่อว่าบริษัทและก็ภาครัฐน่าจะร่วมกันหาทางออกที่ดี เป็นที่น่าพอใจกับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายครับทางด้านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับก็ปฏิเสธตอบคำถามครับหลังจากเข้าพบในครั้งนี้ บอกแต่เพียงว่าเรื่องยังไม่จบอยู่ในระหว่างขั้นตอนการดำเนินการนะครับโดยก่อนหน้านี้ครับเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับคณะผู้บริหารของทางอัคราก็ได้เข้าพบกับนายชาติหงเทียมจันทร์อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพรนะครับเพื่อขอคำชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันครับซึ่งอธิบดีของกพรก็ได้ชี้แจงให้บริษัททราบนะครับว่าต้องดำเนินการตามนโยบายสาธารณะในเชิงป้องกันขณะที่เหมืองทองเองก็ยังสามารถดำเนินการถลุงแร่ทองคำได้ตามปกติไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2559 ซึ่งยังก่อให้เกิดรายได้อยู่ขณะเดียวกันนะครับก็ได้กำชับให้ทางบริษัท นั้นได้ไปจัดทำแผนบริหารการจัดการมาให้ทางกพรพิจารณาด้วยร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับว่าถูกต้องเหมาะสมหรือไม่ครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะอธิบดีกพรก็ยังย้ำด้วยค่ะว่ารัฐบาลชุดนี้เน้นนโยบายสาธารณะในเชิงป้องกันนะคะที่คำนึงถึงความเดือดร้อนและก็สิ่งแวดล้อมของชุมชนเป็นหลักและในอนาคตนะคะหากจะให้ประทานบัตรกับเหมืองใดๆภาครัฐต้องคำนึงถึง3ปัจจัยก็คือ ข้อ 1 ค่ะ ปัจจัยทางสังคม ข้อ 2 ปัจจัยทางสาธารณสุข และก็ 3 ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตนะคะเมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามานโยบายนี้จะยังอยู่หรือไม่ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลในยุคนั้นๆ จะมองเรื่องการทำเหมืองทองคำเนี่ยอย่างไรค่ะ